สวัสดีครับ คลิปนี้ดีเริ่มต้นด้วยเรื่องของทางด้านบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสก่อนแล้วกันนะครับ กัปตันทีม แทบจะทุกสำนักทุกสื่อนะครับ สื่อดังๆทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BBC ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน The Times นะครับ แล้วก็ทางด้านTalk Sport เนี่ยนะครับ ทีม Talk โอ้คือแทบจะทั้งนั้นนะครับ ออกมาไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย บอกว่าดูเหมือนว่าทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสพร้อมแล้วครับ ที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะย้ายออกจากสโมสรแห่งนี้ครับ แล้วแน่นอนนะครับ จุดหมายปลายทางก็คือทางด้านอัลฮิลาลนั่นเอง ย้อนกลับไปนะครับ หลังจากจบรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกบรูโน่ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าถ้าหากสโมสรต้องการอยากจะขายเขาออกจากทีมเขาก็พร้อมจะไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้เขาอยู่ก็คงจะต้องแสดงความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นให้มากกว่านี้ครับเขาก็เลือกที่จะอยู่กับทีมต่อไปก็ได้ ยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมนะครับไปจนกระทั่งถึงปี 2027 สำหรับนักเตะที่มีอายุ 30 ปีครับ ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วก็ไม่อยากนะครับที่จะขายทางด้านบรูโน่แต่ว่า ถ้าหากสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นจริงๆแมนยูก็พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะปล่อยบรูโน่ออกจากทีมไป แล้วเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเอเจนต์ของทางด้านบรูโน่นี่ได้มีการพูดคุยครับกับฝั่งของทางด้านซาอุแล้วบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นไปได้ด้วยดีครับ อัลฮิลาลนี่คือต้องการอยากจะให้บรูโน่ตัดสินใจนะครับภายในสุดสัปดาห์นี้ก็คือไม่เกินวันอาทิตย์นี้ครับแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้บรูโน่นี่ก็เริ่มที่จะมีแนวความคิดนะครับในการที่จะย้ายออกจากทีม โดยตัวแทนของบรูโน่นี่ได้แจ้งให้กับทางด้านบรูโน่ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าหากย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลฮิลาลเนี่ยเขาจะได้รับค่าเหนื่อยเน็ตต่อสัปดาห์อยู่ที่ 700,000 ปอนด์ครับ แล้วถ้าหากบรูโน่ตัดสินใจนะครับในการที่จะย้ายออกจากแมนยูตอบรับข้อเสนอ 3 ปีนะ ฝั่งของทางด้านอัลฮิลาลครับก็จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาครับโดยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ100ล้านปอนด์100 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะอายุ 30 ปี เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีก 2 ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่แมนยูก็อาจจะเปลี่ยนใจขายก็ได้ นักเตะที่แมนยูขายออกจากทีมแล้วได้เงินมากที่สุดก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตอนนั้นย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยราคา 80 ล้านปอนด์ แต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งของบรูโน่นี่กำลังจะทำลายสถิติแล้วนะครับ แล้วแมนยูจะทำยังไงนะครับถ้าหากขายทางด้านบรูโน่ออกจากทีมไปเนี่ยแมนยูต้องรีบเลยนะครับเพราะว่า100 ล้านปอนด์ที่จะมีเข้ามานี่แมนยูสามารถที่จะไปซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีมได้นะครับอย่างน้อย 1-2 คนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับหรือใครก็ตามที่ตอนนี้กลับมามีข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ คือถ้าบรูโน่ไปต้องรีบครับไม่อย่างนั้นนี่แมนยูจะขาดช่วงทันทีฤดูกาลที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็เรียกว่าพึ่งพาบรูโน่เยอะมากๆนะครับ19 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์ครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับใครครับขึ้นอยู่กับบรูโน่คนเดียวเลยนะครับคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วนะครับรูเบน อโมรินก็ออกมาบอกนะครับว่าอยากจะให้เขาอยู่กับทีมต่อฝั่งของทางด้านอัลฮิลาลก็รอคำตอบจากบรูโน่ถ้าหากบรูโน่โอเคพวกเขาก็จะมีการพูดคุยกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้สื่อแทบจะทุกสำนักนี่มองว่าทางฝั่งของบรูโน่นี่น่าจะมีการตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาไม่น่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปครับ ทีนี้ก็ดูเรื่องของทางด้านแอนโทนีต่อแล้วกันนะครับหลังจากที่ไม่สามารถจะช่วยทางด้านเรอัลเบติสคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกได้นะครับแพ้ให้กับเชลซีไปแต่ทว่าครับทางฝั่งของเรอัลเบติสยังคงต้องการอยากจะได้ตัวแอนโทนีอยู่นะครับ แต่ว่าพวกเขานี่คืออยากจะขอยืมตัวครับซึ่งในเคสของการยืมตัวนี่แมนยูไม่ยอมนะครับแมนยูต้องการที่อยากจะขายขาดไปเลย รายข่าวจากทางมาก้านี่บอกว่าในสัปดาห์หน้านะครับเรอัลเบติสจะมีการพบปะพูดคุยกับฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งครับในการที่จะหาทางออกร่วมกันแต่แมนยูยืนกรานนะครับว่ายังไงก็ต้องขายครับ ทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาก็คือเอริกเทนฮากต้องการอยากจะได้ตัวแอนโทนีครับแต่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีของแมนยูนะครับแล้วก็เป็นทางออกของทางด้านแอนโทนีด้วย ก็ในเมื่อเคยทำงานร่วมกันกับทางด้านเอริกเทนฮากเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่ที่อาแจ็กซ์นะครับแล้วก็มาอยู่กับแมนยูนะครับก็ ไปอยู่ด้วยกันกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนเลยแล้วกันนะครับเลเวอร์นี่ก็กำลังจะปล่อยทางด้านฟลอเรนเวสไปอยู่กับฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับมีเงินอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาก็สามารถที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาซื้อทางด้านแอนโทนีครับไม่ใช่แค่ทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนนะครับยังมีอีก 2-3 สโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวแอนโทนีเรื่องที่จะกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ไม่มีทางครับดูแล้วแมนยูคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขายแอนโทนีออกจากทีมครับกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาในช่วงของการยืมตัวกับทางด้านเรอัลเบติสที่ผ่านมา อีกหนึ่งนักเตะนะครับที่กำลังจะทำเงินให้กับแมนยูก็คือทางด้านเจดอนซานโชนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ต้องย้ายไปเล่นใน บุนเดสลีกานะครับเพราะว่าเชลซีครับพร้อมแล้วนะครับที่จะจ่ายเงินให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด25 ล้านปอนด์ตอนแรกนี่มองว่าไม่เอานะครับพวกเขายอมจ่ายค่าปรับครับ5ล้านปอนด์ให้กับแมนยูแล้วก็ส่งเจดอนซานโชกลับมาอยู่ที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่หลังจากที่เจดอนซานโชนี่ช่วยยิงประตูนะครับในรอบชิงชนะเลิศในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยพวกเขาก็เลยเปลี่ยนใจครับต้องการที่อยากจะเก็บเจดอนซานโชเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปครับจ่ายครับ25ล้านปอนด์แต่ถ้าว่า เจดอนซานโชครับจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลง สกายสปอร์ตนะครับระบุว่าเชลซีครับต้องการอยากจะเก็บทางด้านเจดอนซานโชเอาไว้อยู่กับทีมต่อนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็จะให้เขาอยู่กับทีมแบบถาวรนะครับ แต่ว่าเจดอนซานโชจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงปัจจุบันนี้เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ซึ่งมันสูงจนเกินไปครับเชลซีไม่พร้อมนะครับที่จะจ่ายค่าเหนื่อยสูงขนาดนั้นเชลซีนี่ก็คือกะว่าจะลดค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชลงแต่ว่าก็จะบวกเรื่องของอย่างอื่นเข้าไปนะครับเรื่องของความสำเร็จส่วนตัวนะครับเรื่องของโบนัสอะไรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเจดอนซานโชนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเจดอนซานโชไม่ต้องการที่อยากจะย้ายออกจากเชลซีนะครับอยากจะอยู่กับเชลซีแบบถาวรจะต้องยอมรับข้อเสนอของทางด้านสิงห์บลูครับ ลงเล่นไปทั้งหมด 42 เกมนะครับในทุกรายการสลัดทางด้านเจดอนซานโชฤดูกาลนี้ทำไป 10 แอสซิสต์ครับกับอีก 5 ประตู ส่วนเกมทัวร์เอเชียนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบไปแล้วนะครับเกมที่2นี้ก็เอาชนะฮ่องกงไปได้3-1 ก็ต้องบอกนะครับว่าโชคดีจริงๆครับที่ได้ทางด้านชิโดเนี่ยมาช่วยชีวิตครับ ก็เรื่องของการซื้อตัวนักเตะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสรุปสุดท้ายนี่กองหน้าจะเป็นใครครับจะเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนไหมจะเป็นเอมโบโมไหมนะครับนี่ล่าสุดมีชื่อของทางด้านเบนจามินเซสโกโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจอยู่แต่ตอนนี้แฟนบอลก็บอกว่าอ่ะอย่างน้อยให้โอกาส เจ้าหนูชิโดเนี่ยยังดีกว่าให้ทางด้านราสมุสฮอยลุนลงสนามนะครับคือฮอยลุนนี่ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดให้แกแล้วนะครับจริงๆในเกมดังกล่าวนี่จังหวะยิงก็มีนะครับแต่ว่าจับบอลจับอะไรไม่รู้มั่วไปหมดอะนะครับ เจอกับทีมจากฮ่องกงจริงนะคือ ถามว่าคาดหวังอะไรไหมก็ไม่ได้คาดหวังนะครับเพราะว่ามาทัวร์เอเชียระยะกระชั้นชิดแบบนี้นี่เรื่องสภาพร่างกายไม่ฟิตอยู่แล้วนะครับชนะก็คือเสมอตัวแพ้ก็คือโดนด่านะครับตอนที่โดนนำไปก่อน 1-0 นี่แม่ก็เตรียมเลยโดนเละแน่ๆครับแต่ก็ กลับมาชนะ 3-1 นี่ก็ต้องบอกนะครับว่าแค่เสมอตัวครับ เกมต่อไปของแมนยูนะครับก็นู่นนะครับในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมเลยนะครับเจอกับลีดยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมเจอกับบอร์นมัธเจอกับเอเวอร์ตันนะครับอันนั้นนี่เป็น friendly match นะครับพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ครับ แต่ที่แน่ๆนะครับเกมนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นการล่ำลาครับคริสเตียน อเร็กเซนกับทางด้านวิกตอร์รินเดเริฟครับไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปแล้วนะครับทั้ง2นักเตะนี้ครับหมดสัญญาครับอันนี้เราทราบกันล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะทั้งคู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับกับทีมต่อไปที่พวกเขาเนี่ยจะย้ายไปอยู่ด้วยครับยังไม่มีการแขวนสตั๊ดอยู่แล้วนะครับสำหรับ2คนดังกล่าวครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ